ขออนุญาตนะครับกับทีมงานขออนุญาตทานกันเลยครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้รายการเทศบาลวิเศษพาเที่ยวนะครับเรามาอยู่ที่ร้านครัวแม่วันดีนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ลานจอดรถตลาดนัดวันอังคารนะครับ หรือทางเข้าคลินิกหมอโชคนะครับ ซึ่งจะมีร้านตั้งอยู่นะครับ จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ และก็มีสเต็กนะครับอาหารหลากหลายนะครับ แล้วก็จะมีพวกสปาเกตตี้เฟรนช์ฟรายต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้เรานัดกับแม่ค้าไว้ละเชิญเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องขนุนนะครับ เจ้าของร้านครัวแม่วันดีนะครับ ซึ่งมาถึงในครัวเลยนะ ตอนนี้น้องทำเมนูอะไรครับ
สปาเกตตี้ขี้เมากุ้งค่ะ
สปาเกตตี้ขี้เมากุ้งนะครับ ซึ่งสเต็กแล้วก็ อาหารต่างๆเนี่ยน้องทำคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำกับแม่สองคนนะคะ ครัวหนูจะเป็นครัวอาหารฟิวชั่นแล้วก็เป็นอาหารร่วมสมัยนะคะ ส่วนของแม่จะเป็นอาหารตามสั่งค่ะ
ครับซึ่ง ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับอยู่ในร้านเดียวกันนะครับ ก็เป็นอาหารตามสั่งซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ของหนูจะอยู่ตรงคลินิกหมอโชคนะคะ ตรงเข้ามาเลยค่ะ อยู่ติดกับร้านหมูร้อยแล้วก็ร้านปาร์ตี้ดีไซน์เสริมสวยนะคะ
ครับก็อยากจะให้น้องนะครับฝากร้านนะครับ แล้วก็ฝากเพจด้วยน้องเขามีเพจอยู่ด้วยนะครับ
ฝากติดตามไปในที่เพจนะคะครัวแม่วันดีอาหารตามสั่งวิเศษชัยชาญนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับนี่ก็ เป็น แม่ค้านะครับ ชื่อน้องขนุนนะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถว ตลาดศาลเจ้าโรงทองนะครับ ก็แวะมาทานทั้งสเต็กและก็อาหารตามสั่งครับ ส่วนผมนะครับก็จะขออนุญาตไปลองชิมสเต็กที่น้องทำเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยแน่นอนค่ะเพราะว่าใช้วัตถุดิบดีมากเลยค่ะ
แน่นอนนะครับ ครับผมนะครับ เดี๋ยวไปที่โต๊ะครับ เชิญครับ ครับนี่ก็เป็นเมนูที่ ทีมงานเราสั่งไว้นะครับ ก็ของผมก็จะเป็น กะเพรากุ้งนะครับ แล้วก็ไข่เจียวนะครับ ส่วนของหัวหน้าแจ็คเป็นอะไรครับหัวหน้า
เป็นสเต็กเนื้อค่ะ
ของหัวหน้าแจ็คสเต็กเนื้อนะครับ แล้วก็ของน้องเปิ้ลอะไรครับ
เป็นข้าวผัดมันเนื้อค่ะ
ข้าวผัดมันเนื้อนะครับ ซึ่งน่าทานมากเลยนะครับ ทั้ง3เมนูเลยนะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ กับทีมงานขออนุญาต ทานกันเลยครับ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook เทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ และ YouTube เทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ